พบกับผมในช่อง สองนะครับ ผมจะไปดู คือสีดำนะครับ กันกัน ก็แล้ว เราไป เก้าบาท ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมในช่อง PN Beta Farm นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดชั้นพร้อมโหลนะครับ ให้เพื่อนชมกันทั้งหมดสามชุดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ มาพร้อมกับโหลขนาด สามสามหกนะครับขนาดความกว้างสามนะครับ ยาวสามสูงหกนะครับ กระจกเราจะหนาสามมิลนะครับตัวนี้ กระจกหนาสามมิลนะครับซิลิโคนเราใช้สีดำนะครับ ซิลิโคนเราเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ เป็นไม้สนนอกนะครับไม้สนนอกนะครับพ่นแลกเกอร์ให้นะครับโดนน้ำได้นะครับ ตัวไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับตัวนี้ ขนาดความกว้างของชั้นนะครับ กว้าง แปดนิ้วครับความลึกเข้ามาข้างในนี่ครับแปดนิ้วนะครับ ยาวด้านโชว์นี่สิบหกนิ้วนะครับยาวด้านหน้าครับด้านโชว์โหลนะครับสิบหกนิ้ว ความสูงครับจากพื้นนะครับ จากพื้น ถึงสุดชั้นนี่นะครับยี่สิบนิ้วนะครับจากพื้นนะครับ ตัวนี้สามชั้นนะครับวางทั้งหมดสิบห้าใบนะครับ ครบชุดนะครับตามภาพเลยนะครับ ราคา รวมจัดส่งทั่วไทยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับชุดนี้ครับได้ทั้งหมดทั้งชุดเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สวยครับชุดนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดที่สองกันต่อนะครับ ชุดที่สองนะครับ เป็นสตูนะครับสตูถ่ายรูปนะครับ ตัวสตูนี่จะเป็นปูหญ้าเทียมนะครับ ปูหญ้าเทียม ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านด้านหลังนะครับ ก็จะติดไฟด้านบนนี้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ ก็สวยงามครับตัวโหลเรา ตัวโหลเราจะเป็น ขนาดกว้างสองนะครับ ยาวเจ็ดสูงหกนะครับ ตัวนี้กระจกจะหนาสามมิลนะครับซิลิโคนสีดำครับจะมีกระจกเงาข้างครับกระจกเงาข้างจะอยู่สองข้างนะครับกระจกเงา ก็จะอยู่สองข้างนะครับ ก็สามารถใส่ปลาแล้วก็ปลาสามารถพองได้สองข้างนะครับถ่ายรูปได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดสตูก่อนนะครับ ขนาดสตูนะครับความลึกข้างในนะครับเจ็ดนิ้วนะครับความลึกเจ็ดนิ้ว ความกว้างด้านหน้านี่นะครับ ความกว้างด้านหน้านี่สิบห้านิ้วนะครับ ความสูงจากพื้นถึงสุดสตูนี่สิบห้านิ้วนะครับความสูงนะครับ ตัวสตูเราเป็นไม้สนนอกนะครับพ่นแลกเกอร์เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ตัวนี้โดนน้ำได้นะครับไม้ไม่พองนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับ ตัวสตูนี่นะครับ ตัวนี้ครบชุดนะครับตามภาพเลยนะครับ ได้สตูได้ โหลแก้วนะครับ ครบชุดตามภาพนะครับราคารวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก้าร้อยบาทนะครับ ได้ครบชุดเลยครับตามภาพเลยครับ เป็นสตูถ่ายรูปปลานะครับ ก็หากเพื่อนๆไม่ถ่ายรูปก็สามารถใส่ปลาเลี้ยงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายตัวที่สามนะครับ นี่เป็นชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามก็จะเป็น ตัวชั้นพ่นสีดำนะครับมัน สามชั้นนะครับพ่นสีดำ ด้านล่างเราจะติดเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ ติดไฟ แอล อี ดี ตัวไม้เราเนื้อแข็งมากครับ ไม้ตัวเดียวกันนะครับ ติดไฟ แอล อี ดี ด้านล่างครับโชว์ขึ้นมาด้านบนนะครับ ขนาดชั้นนะครับ ขนาดชั้นลึกเข้ามาด้านในนี่แปดนิ้วนะครับ ความกว้างด้านโชว์สิบนิ้วนะครับด้านโชว์ด้านหน้าครับสิบนิ้วนะครับ ความสูงยี่สิบนิ้วนะครับจากพื้น ถึงสุดนี่ยี่สิบนิ้วนะครับ ขนาดโหลนะครับโหลจะเป็นขนาด กว้างสามยาวสามสูงหกนะครับขนาดโหลเป็นกาวสีดำนะครับกาวซิลิโคนสีดำนะครับ ก็จะกระจกก็จะหนาสามมิลนะครับ ตัวนี้ ก็ครบชุดนะครับ ได้ชั้นได้โหลได้ไฟนะครับ ครบชุดนะครับชั้นพร้อมโหลเก้าใบติดไฟนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับจะส่งถึงหน้าบ้านนะครับตัวนี้ ครับแล้ววันนี้ก็มีมาให้เพื่อนๆชมกันทั้งหมดสามชุดนะครับ ก็หากเพื่อนๆสนใจก็ ทักเข้ามาใน ลิงก์เพจได้เลยนะครับที่ผม ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ